สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเดินเล่นที่สะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่สองนะคะ บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วนะคะ
ไปกันเลย
ถึงแล้วนะคะ
นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ที่สะพานมิตรภาพไทย-ลาว แห่งที่สองนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ เวลาประมาณสักห้าโมงหกโมงนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ มีนาปลายมีนาจะเข้าเมษาแล้ว บรรยากาศก็จะมี ผู้คนเข้ามา พักผ่อนหย่อนใจมากนะครับ
พ่ออะไร
เยอะแยะทีเดียวนะครับ
อะไรลอยอยู่น้ำอ่ะ
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศนะครับ ว่ามีเขาขายอะไรกันบ้าง ไปกันเลย
ทำไม
นี่ตอนนี้กำลังจะซื้อปลาหมึก ปลาหมึกย่างอร่อยอร่อย อะไรพวกกัน
พ่อ ยี่สิบกับสี่สิบ
อืม
สี่สิบไหม
เอาเอาสี่สิบกับสี่สิบ
สี่สิบเยอะแบบ
เออคือกันนั่นล่ะ
โอ้ซื้อปลาหมึกย่าง เดี๋ยวจะ เอาไปเดินกินชิวๆกันนะ
ไม้หนึ่ง ขอเบิกตังค์ด้วยค่ะ
ทำไมมันใหญ่จัง
ฮอดแล้วมุกดาหาร ฮักนะมุกดาหารอะไรคะ ลงไม่ได้เอาแล้วทำไมขึ้นได้ล่ะ
<laughs> พี่พาขึ้น ไปกัน อยากไปดูตรงนั้นเรือเขาให้
เอาได้ปลาหมึกแล้ว
ขายของพวกนั้นเม็ดละเจ็ดร้อยอ่ะ คิดเป็นเม็ด
อ่ะโอเค ไปไปเลยเดินไป อร่อยไหมปลาหมึกเนี่ย เอามาชิมหน่อยสิ ผู้การกินหรือยังปลาหมึก
กี้ กี้กินสิกี้
เขาลอยอะไรเต็มเลย
โอ้ ร้านพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากเลยครับ ส่วนมากก็จะเป็นจิ้มจุ่ม ร้านจิ้มจุ่มนะครับ คนเขาก็จะมาเดินดูกัน แต่วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากเลยนะครับ ถ้ามันมีลมมาสักหน่อยก็น่าจะดี โอ้ ร้านนี้คนเยอะมากเลยครับ เต็มเลย มีลูกค้าเยอะมากเลยร้านนี้ เต็มทุกโต๊ะเลย สุดยอดเลย ขายดีมากๆ มีร้านน้ำด้วยครับ
น้ำสุดา
โอ้ อืม
ปอเปี๊ยะทอดมันปลาจ้า
ส่วนมากก็จะเป็นร้านขายของกินกันนะครับ จิ้มจุ่ม หมูกระทะ แจ่วฮ้อน จนสุดเลย อ่า ตอนนี้เรามาไหว้ มาไหว้พญานาคนะครับ อนันตนาคราชนะครับ เศรษฐนาคราช นี่ ตอนนี้เขาปิดไว้เข้าไปได้นะครับ ไหว้อยู่ด้านนอกนะครับ
เจ็บเท้าเหรอเจ็บเท้าแล้วลูก ลูกเจ็บเท้าแล้วอ่ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกด
สวัสดีค่ะ
Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีคร
หินอะไรใหัญ่มากเลย
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ผู้การสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กี้เจ็บเท้าอ่ะพ่อ
บ๊ายบาย ไม่ใส่ ไม่ใส่ถุงเท้าไง บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย